เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นได้สร้างความโกลาหลวุ่นวายให้กับโลกของเราอย่างหนักหน่วงทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง รวมไปถึงวิถีชีวิตของผู้คนครับ และยอมรับว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวนี้ รุนแรงรวดเร็ว และขยายวงกว้างครับ บุคลากรทางการแพทย์นั้น ถือเป็นผู้ที่อยู่แนวหน้าของการสู้รบในสงครามต่อต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกโรงพยาบาล เริ่มมีมาตรการในการรับคนไข้โควิด สิบเก้า และณโรงพยาบาลแห่งนี้ รับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายแรกตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกเขาเหล่านี้เป็นใคร ทีมนี้จะต้องแบกรับภาระหน้าที่อะไรกันบ้าง จะมีความตึงเครียดขนาดไหน เราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงหอผู้ป่วยโรคติดเชื้อแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงโรคติดเชื้อแล้วนั้น คงไม่มีใครอยากเข้าใกล้เลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ สวัสดีครับพี่รักครับ
สวัสดีครับน้องโจ
ครับ อยากให้พี่รักพูดถึงภาพรวมของหอผู้ป่วยนี่หน่อยนะครับ
อ๋อหอผู้ป่วยโรคติดเชื้อของเรานะคะ รับผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจในระยะแพร่เชื้อทั้งหมดนะคะ
ครับ
อย่างเช่น เมอร์สโควี อีโบลา เอเวนฟลู วัณโรค โรคหัด อีสุกอีใสค่ะ จะรับผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงจนถึงขั้นวิกฤตค่ะ
หอผู้ป่วยนี้รับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มแรกเราจะรับผู้ป่วยเข้าข่ายสงสัยก่อนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เราก็จะเริ่มรับผู้ป่วยที่เป็นโควิดจริงๆ ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานของหอผู้ป่วยโรคติดเชื้อนี่ยังไงครับ
วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราเริ่มมีคนไข้ที่ค่อนข้างรุนแรงถึงขั้นวิกฤต มีการใส่เครื่องช่วยหายใจ เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนอัตรากำลังเพื่อที่จะให้เพียงพอในการดูแลคนไข้ให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ทีมเจ้าหน้าที่นะครับเขามีการส่งเวรรับเวรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ทีมหัวหน้าเวรกันดูว่า วันนี้เขามีการวางแผนแบ่งหน้าที่กันยังไง ในการดูแลผู้ป่วยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มีการวางแผนดูแลผู้ป่วยและแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างครับ
ทุกๆเช้าเราจะมีการรับเวรหรือส่งเวรนะคะ หลังจากรับเวรแล้วเนี่ยเราจะประเมินคนไข้ค่ะจาก ซี ซี ที วี แล้วก็ Central Monitor ค่ะ แล้วเราก็จะมีการสอบถามอาการของคนไข้เนี่ยทางอินเตอร์คอมค่ะ เพื่อให้คนไข้เนี่ยมีอาการผิดปกติ
ครับ
หัวหน้าเวรก็จะมอบหมายให้ทีมนะคะ ไปดูแลคนไข้ให้คนไข้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ เมื่อเราได้รับการแจ้งว่ามีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยครับทางหอผู้ป่วยมีแนวปฏิบัติยังไงบ้างครับ
ค่ะ เมื่อผู้ป่วยโควิดมาถึงนะคะ เราจะนำผู้ป่วยเข้าห้อง หลังจากนั้นเนี่ยจะมีพนักงานสวม พี พี อี ทำความสะอาดตั้งแต่บริเวณในลิฟต์ค่ะจนถึงห้องของผู้ป่วย แล้วเจ้าหน้าที่จะแนะนำความปฏิบัติตัวแก่ผู้ป่วยค่ะ ส่วนหัวหน้าเวรจะสอบถามอาการผู้ป่วยทางอินเตอร์คอมแล้วรายงานแพทย์ค่ะ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จะต้องเข้าไปให้การพยาบาลข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาใส่ชุด พี พี อี กันยังไงครับ ก็จะเห็นได้ว่าการใส่ชุด พี พี อี นั้นไม่ง่ายเลยนะครับ ต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีเลยทีเดียวกว่าจะได้ชุดนี้ออกมา เป็นไงบ้างครับ ชุดนี้ใส่แล้วร้อนไหมครับ
ค่ะร้อนค่ะ
อ๋อ ร้อนร้อนนะครับ เครื่องไม่ช่วยอะไรนะครับ เท่เฉยๆนะครับ และนี่ก็คือเครื่อง พี เอ พี อาร์ นะครับ เป็นเครื่องกรองอากาศแรงดันบวกนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่บุคลากรนั่นเองครับ ครับ ก็เมื่อเดินมาถึงจุดจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นถังมากมายเลยนะครับ ถามว่าสงสัยไหมไม่สงสัยนะครับ แต่มีคนให้ถามก็ต้องถามนะครับ ว่าถังพวกนี้มีไว้ทำอะไร ไปถามผู้รู้กันนะครับ พี่โบครับ เมื่อมีขยะออกมาจากห้องผู้ป่วยติดเชื้อนะครับ เรามีวิธีการจัดการกับขยะพวกนี้ยังไงครับ แล้วถังพวกนี้ครับมีไว้ทำอะไรครับ
ในถังขยะเนี่ยค่ะก็จะมีถุงแดงสองชั้นนะคะ เมื่อขยะเต็มแล้วเนี่ยการแพ็คขยะเนี่ยค่ะก็จะเป็นการมัดปากถุงแบบคอห่านนะคะ แล้วก็มัดด้วยเชือกฟางอีกรอบนึง เราเอานะขยะออกจากห้องคนไข้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไว้ในถังสีดำนะคะ เป็นถังขยะซึ่งมีถุงแดงอีกสองชั้นเหมือนกัน เราก็จะมัดปากถุงแต่ละชั้นเป็นแบบคอห่านแล้วมัดเชือกฟางเหมือนกันนะคะ อย่าลืมฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะ ปิดฝาถังดำเนี่ยนะคะ ด้วยเทปกาวเหนียวติดป้ายชื่อเป็น identify ว่าเป็นขยะติดเชื้อค่ะ โดยขยะที่เราทำการแพ็คใส่ถังดำแล้วเนี่ยค่ะ เราจะไปเก็บไว้ที่ห้องพักถังขยะนะคะ
ครับ
แต่ละวันเนี่ยค่ะ ช่วงเช้าประมาณ เก้าโมงก็จะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยอาชีวะนะคะ พนักงานมาเก็บขยะนะคะเพื่อนำไปกำจัดโดยวิธีการเผาค่ะ
ครับ
หลังจากที่พนักงานขนขยะลงไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดจากห้องพักขยะนะคะ ลงไปตามทางเดินนะคะ แล้วก็ไปจนถึงลิฟต์ที่ขนขยะค่ะ
จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ ทำให้มีการรวมตัวของบุคลากรแต่ละหน่วยงานของโรงพยาบาล โดยไม่แบ่งแยกแต่อย่างใดครับ สุดท้ายนี้เราจะได้ทราบถึงความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ พวกเขาเหล่านี้ คิดยังไงที่ได้มาทำหน้าที่ที่หอผู้ป่วยโรคติดเชื้อนี้ครับ
หอผู้ป่วยโรคติดเชื้อโรงพยาบาลนครพิงค์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก รองรับสถานการณ์การระบาดที่สำคัญก็คือซาร์และในปัจจุบัน เราใช้เป็นสถานที่ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังจากนี้ต่อไปเราก็จะมีหอผู้ป่วยแห่งใหม่ขึ้นมาทดแทน สถานที่แห่งนี้ก็คงจะเหลือไว้เพียงความทรงจำที่ดี เป็นตำนานของชาวนครพิงค์ต่อไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ของเรานี่ก็จะมีพลังงานค่อนข้างจะมากนะครับ และมีความเสี่ยงสูงนะครับ เราต้องมีการ เข้าเวรยาม ทำให้เป็นภาระค่อนข้างมากนะเจ้าที่ก็มีความ เหนื่อยล้านะบางทีก็มีความเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับ
ด้วยวิชาชีพอย่างเราแล้วนะคะ มันเลือกไม่ได้หรอกค่ะ รู้แต่ว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเท่านั้น เมื่อไหร่ที่คนไข้หายกลับบ้าน เรารู้สึกดีใจทุกครั้งค่ะ ที่เขาได้กลับไปหาครอบครัวและคนที่เขารักค่ะ
เราไม่ได้หวั่นกลัวหวั่นเกรงต่อโรคที่มีเลย แต่ว่าเราเรากลัวมากที่สุดก็คือกลัวที่จะแพร่กระจายเชื้อไปสู่สังคมรอบข้างแล้วก็คนที่เรารักมากกว่า
สิ่งที่ทำให้พวกเขายังอยู่ไม่ใช่เงินตรา ไม่ใช่ยศ ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่พวกเขาทำด้วยใจ เป้าหมายที่สำคัญของพวกเขา คือให้ผู้ป่วยปลอดภัยหายจากโรค กลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ นั่นเป็นน้ำหล่อเลี้ยงทำให้พวกเขา ยืนหยัดสู้ ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ ขอให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเขา อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ